โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้นะครับก็จะมาสอนดาวน์โหลดตัวรัน Delta ในเวอร์ชัน iOS นั่นเองนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็เรียกร้องให้ผมมาสอนดาวน์โหลดนะครับในวันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดแบบละเอียดยิบเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็แนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมดูคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับใครที่ทำไม่เป็นนั่นเองนะครับเพราะว่าผมก็อาจจะสอนไปค่อนข้างไวนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครนะครับที่ตามไม่ทันนะครับผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมกอกลับแล้วก็มาดูใหม่นั่นเองนะครับเพราะว่าผมก็อาจจะสอนไปเร็วนั่นเองนะครับโอเคนะครับก็ไม่รีรอช้านะครับเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูในส่วนของวิธีการดาวน์โหลดกันเลยละกันนะครับผม โอเคนะครับในส่วนของวิธีการดาวน์โหลดนะครับลิงก์ทั้งหมดผมก็จะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับก่อนแรกก็เข้าไปที่ลิงก์ DNS ก่อนเลยนะครับผมมันจะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมานะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดนะครับในส่วนของ DNS Profile ที่อันที่2นะครับผมกดเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นมันก็จะขึ้นมานะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ continue นะครับแล้วก็กดไปที่อนุญาตนะครับ allow นะครับผมแล้วก็กดปิดไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ setting นะครับผมหรือการตั้งค่านะครับแล้วก็กดไปที่ general นะครับผมหรือทั่วไปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับจะเจอที่มันเขียนว่า VPN and Device Management นะครับผมให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ DNS นะครับที่ท่านผู้ชมเพิ่งดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็กดไปที่มุมขวาบน install นะครับถ้ามันมีให้ใส่รหัส password นะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับมันจะเป็นรหัส password ของโทรศัพท์เรานั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่ install ได้เลยนะครับนี่นะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการลงโปรไฟล์ DNS นั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ขั้นต่อมานะครับก็คือไปดาวน์โหลดนะครับในส่วนของ Kirk นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้เช่นเดิมนะครับผมนี่นะครับก็ให้ท่านผู้ชมเข้าเว็บไปแล้วก็ไปดาวน์โหลดตัวนี้นะครับผมที่มันเขียนว่าดาวน์โหลด eSign Kirk นั่นเองนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ไปเซฟไฟล์นั่นเองนะครับอันนี้นะครับผมท่านผู้ชมต้องจำให้ได้นะว่าท่านผู้ชมนะครับไปเซฟไฟล์ไว้ตรงไหนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเซฟไฟล์ไว้ที่ on my iPhone นั่นเองนะครับผมนี่นะครับก็กดเซฟไฟล์ไปได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นครับก็เข้าไปที่ลิงก์เว็บเดิมนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมไปดาวน์โหลดนะครับในส่วนของ eSign นั่นเองนะครับผมนี่นะครับมันก็จะเป็นแอปสีฟ้าๆแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับดาวน์โหลดอันแรกไปได้เลยนะครับผมนี่นะครับ eSign อันแรกนั่นเองนะครับผมก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนั่นเองนะครับผมมันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้อนุญาตก็กดอนุญาตไปนะครับแล้วก็กดไปที่ install นั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ออกจากเว็บนะครับผมแล้วก็มารอมันดาวน์โหลดจนเสร็จนั่นเองนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กดไปที่ general แล้วก็ VPN เหมือนเดิมนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปแล้วก็กดไปที่เชื่อถือนะครับหรือคำว่า trust นั่นเองนะครับผมนี่นะครับกดเชื่อถือไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็สามารถเข้าไปที่แอป eSign ได้เลยนั่นเองนะครับผมถ้าเข้าแล้วหลุดนะครับให้ท่านผู้ชมเข้าไปใหม่นะครับหลังจากนั้นก็กดโอเคแล้วก็อาคีมุมขวาบนนะครับแล้วก็กดอาคีอีกรอบหนึ่งนะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่จุด3จุดมุมขวาบนนะครับผมนี่นะครับแล้วก็กดไปที่ import นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับไป import ไฟล์ Kirk นะครับที่ผมบอกให้ท่านผู้ชมจำว่าท่านผู้ชมไปเซฟไว้ตรงไหนนะครับนี่นะ import มาจะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ unzip นั่นเองนะครับผมมันก็จะ มีไฟล์ 12 ไฟล์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมไปหาไฟล์ที่ชื่อว่าเวียดนาม Post and Telecommunication Group นะครับผมให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ import นะครับผม Kirk นั่นเองนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับผมจากที่ import เสร็จแล้วนะครับ มันจะเขียนว่า import successfully นะครับผมก็ขั้นต่อไปนะครับก็คือการไปดาวน์โหลดในส่วนของตัวรันนั่นเองนะครับ ตัวรันในวันนี้นะครับจะเป็นตัวรัน Delta เวอร์ชัน iOS นั่นเองนะครับ ให้ท่านผู้ชมคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมในส่วนของการเซฟไฟล์เนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมจำให้ได้นะครับว่าท่านผู้ชมไปเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับทั้งนี้นะครับผมก็จะเซฟไฟล์ไว้ที่เดิมเลยนะครับก็คือผมจะเซฟไฟล์ไว้ที่ on my iPhone เหมือนเดิมเลยนั่นเองครับนี่นะครับก็กดเซฟไฟล์ไปได้เลยนะครับหลังจากที่เซฟไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกลับไปที่แอป eSign เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กดไปที่มุมจุด 3 จุดด้านบนนะครับแล้วก็ import เหมือนเดิมเลยนะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่ on my iPhone นะครับผมมันก็จะมีตัวรัน Delta แบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกด import ตัวรัน Delta ไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ข้างล่างนะครับที่มันเขียนว่าแอปนั่นเองนะครับมันก็จะขึ้นตัวรัน Delta มาแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่ที่มันเขียนว่า signature นะครับตัว S นำหน้านะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้า Delta แบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับกดไปที่ติ๊กถูกนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีให้ขึ้นแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดติ๊กถูกได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่ปุ่มสีฟ้านะครับ more setting นั่นเองนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมานะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับติ๊กถูกตามผมได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับกดไปที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนะครับผมแล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้มันก็กำลังประมวลผลอยู่นั่นเองนะครับผมรอแป๊บเดียวนะครับไม่นานนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ก็ประมวลผลเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ install ได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ออกจากแอปมานะครับแล้วก็รอในส่วนของตัวรันมันดาวน์โหลดนั่นเองนะครับผมก็ใช้เวลาไม่นานนั่นเองนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าเกมได้เลยนะครับผมเพียงแค่นี้นะครับก็ในส่วนของวิธีการดาวน์โหลดในส่วนของตัวรัน Delta นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมให้ดูนะครับว่ามันสามารถเล่นได้จริงหรือเปล่านั่นเองนะครับผม โอเคนะครับนี่นะครับผมก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าหน้าต่างตัวรันนะครับก็ขึ้นตามปกตินั่นเองนะครับก็คือสามารถใช้ได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นั่นเองนะครับผมหรือใครที่แบบดูคลิปแล้วไม่เข้าใจนะผมก็แนะนำให้กอคลิปกลับไปดูใหม่นั่นเองนะครับเพราะว่าผมก็สอนค่อนข้างละเอียดแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ